สวัสดีค่ะ ครูผิง Salinee chot ครูสอน Photoshop ออนไลน์อยู่ที่เว็บไซต์ Salinee chot ดอท คอม วันนี้ผิงจะมาแบ่งปันนะคะ เทคนิคการทำภาพแบบซีรีส์เกาหลี ผิงเห็นเกาหลีเขากำลังทำกันใน ไอ จี แต่จริงๆน่าจะทำมานานแล้วแหละ แล้วผิงก็เพิ่งมาดูนะคะ ซีรีส์เรื่องนี้ Crash Landing on You นะคะ คือมันสนุกแล้วก็คือชอบ เอาเป็นว่าชอบอะแล้วก็คิดว่า อืม คนไทยก็น่าจะมีใครดูบ้างแหละ เนาะ แล้วก็ถ้าใครเนี่ย เอ่อ อยากจะมาฝึกฝน Photoshop แต่ยังไม่มีแรงบันดาลใจ ก็อาจจะเป็น เอ่อ ซีรีส์เรื่องนี้อาจจะเป็นอีกหนึ่งแรงบันดาลใจที่ทำให้ทุกคนเนี่ยสนใจมาใส่ใจทำ Photoshop กันก็ได้ ผิงก็เลย เออ งั้นลองเอามาทำฝากนะคะ เพื่อนๆ เอ่อ ที่ติดตามผิงอยู่ หรือใครก็ตามที่อาจจะเข้ามาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกนั่นเองนะคะ อ่ะ ทีนี้เทคนิคการทำเนี่ยจะง่ายดายขนาดไหน เดี๋ยวอีกสักครู่มารับชมพร้อมกันเลยค่ะ ทีนี้นะคะ ก่อนที่เราจะทำเนี่ย จริงๆคุณก็ต้องไปหาไฟล์ภาพกันมาก่อนนะคะ ซึ่งไฟล์ภาพเนี่ยก็มีเยอะแยะมากๆนะคะ ในอินเทอร์เน็ต หรือคุณจะไป แคปรูปจากวิดีโอก็ได้นะ แต่อันเนี้ยผิงแคปรูปมาจาก วิดีโอนั่นเองนะคะ ทีนี้ เดี๋ยวผิงจะเตรียมไฟล์ภาพเอาไว้ให้คุณใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะ เดี๋ยวคุณไปดาวน์โหลด แล้วก็มาใช้ฝึกฝนกันได้เลย ใช้เวลาไม่นานอยู่แล้วนะคะ แต่ก่อนอื่นที่ผิงจะแต่งภาพนั้นนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปตั้งค่าหน้ากระดาษกันก่อน ไปที่ไฟล์ แล้วเราก็ไปที่ New นะคะ แล้วก็เอาด้านเท่าไปเลยนะคะ เอาพันหนึ่งก็ได้ ไม่ต้องเอาใหญ่มากนะคะ อ่า ผิงเอาพันหนึ่งนะ นะคะ พิกเซลนะ ข้างหลังเป็นพิกเซล แล้วก็ เอ่อ resolution ผิงใช้ที่หนึ่งร้อย และผิงต้องย้ำอีกทีว่าคลิปวิดีโอนี้นะคะ โปรแกรมที่ผิงใช้ก็คือ Photoshop ซี ซี สองศูนย์สองศูนย์ นั่นเองเนาะ เพราะว่ามีคนมา แนะนำเหมือนกันว่าเวลาทำคลิปสอนเนี่ยบอกด้วยว่าใช้เวอร์ชันไหน เพราะว่า Photoshop มันมีหลายเวอร์ชันซะเหลือเกินอ่าฮะ โอเค ผิงก็จะได้บอกกับทุกคนนั่นเองนะคะ อ่าฮะ จากนั้นก็กด create เมื่อ create แล้วนะคะ เราก็จะได้หน้ากระดาษมาประมาณนี้ จากนั้นเนี่ยเราก็เอาภาพเรามาเลยนะคะ นี่ก็จะมีสองภาพนี้นะคะ จริงๆผิงทำไว้หลายภาพเหมือนกันนะ แต่ มันใช้เทคนิคเดียวกันนะคะ ก็เดี๋ยวผิงจะดึงสองภาพนี้เข้ามาเลย ดึงเข้ามาใน Photoshop นะคะ <coughs> จากนั้นอ่ะเดี๋ยวเราจะ วางตำแหน่งให้ภาพนะคะอ่ะตรงนี้ ตรงนี้ก็ตรงนี้นะคะสองภาพนะคะเอาไว้ประมาณนี้อันนี้ไม่ใช้กากาออกซะนะคะ อืมเพราะว่าเดี๋ยวผิงจะทำให้ดูชัดๆก็คือเราก็จะวางตำแหน่งก่อนว่าเราต้องการภาพไหนเป็นภาพบนหรือภาพล่างนะคะอันนี้ภาพบนเราก็วางไว้ แล้วเราก็ย่อมันนิดนึงของผิงเนี่ยย่อก็ธรรมดานะคลิกที่มุมแล้วก็ย่อเลย นะคะ สี่สี่สองศูนย์สองศูนย์ นะ เนี่ยค่ะแล้วก็วางตามที่เราต้องการประมาณนี้ แล้วก็ติ๊กถูกไปจากนั้นเนี่ยผู้หญิงนะคะเราก็เอาวางทับข้างบนนะคะแล้วก็ย่อคลิกที่มุมนะคะแล้วก็ย่อได้เลย เนาะ เนี่ยย่อได้เลยประมาณ ประมาณนี้ อือฮึเมื่อวางไว้ประมาณนี้แล้วก็ติ๊กถูกนะคะถ้าสมมุติใครย่อไม่ได้มันเบี้ยวเบี้ยวบูดบูดคุณลองติ๊กตรงนี้ดูนะคะเออมันก็จะได้เวลาย่อมันก็จะได้สมมาตรนั่นเองจากนั้นเมื่อเราได้ประมาณนี้แล้วใช่ไหมคะเราก็จะนี่เลย layer นะคะนางเอกของเรานะคะก็ นี่เลยกดนี่เลยนะคะ mask นะคะจากนั้นข้างหลังมันจะเป็นสีขาวใช่ไหมนะคะจากนั้นเนี่ยเราไปเลือกบัตรค่ะบัตรไปเลือกหัวแปรงที่มันฟุ้งแบบนี้ด้วยนะคะฟุ้งๆแบบนี้นะ จากนั้นนะคะเราก็จะเลือกนี่เลยเป็นสีดำนะคะเพราะข้างหลังตรงนี้เป็นสีขาวเพราะฉะนั้นเราจะมาบัตรต้องใช้สีดำแล้วคุณก็บัตรบัตรเข้าไปเลยอาจจะต้องย่อขนาดบัตรนิดนึงนะคะแล้วอย่าลืมไปปรับ opacity กับ flow ให้เรียบร้อยด้วยนะคะ อ่าแล้วเราก็บัตรบัตรเข้าไปขยายบัตรก็บอใบไม้นะคะบอใบไม้คือย่อขยายคือลอลิงนะคะจากนั้นคุณก็บัตรเข้าไปเลย นี่ค่อยๆบัตรเดี๋ยวมันจะกลืนกันเองเห็นไหมคะ เห็นไหมถ้าสมมุติว่าตรงนี้เราบัตรเกินเห็นไหมคะเนี่ยพิงบัตรเกินเข้าเนื้อมันโอ๊ยตายแล้วทำยังไงนะคะไม่ต้องตกใจเปลี่ยนสีเป็นสีขาว แล้วก็บัตรมาบัตรที่เดิมตรงนี้ค่ะมันก็จะกลืนเนียน ไปเหมือนเดิม เท่านี้เอง ง่ายไหมเสร็จแล้วนะเนี่ยเห็นไหมพิงเห็นเกาหลีเขาชอบทำพิงก็เลยเออเออมันมันก็น่าสนใจดีนะอย่างเงี้ยแล้วก็คลิกข้างหลังแล้วก็เปลี่ยนเป็นสีสีขาวเพื่อที่จะลบ นะฮะเห็นไหมถ้าสมมุติลบเกินก็เปลี่ยนเป็น เอ่อเมื่อกี้พิงพูดผิดนะก็คือสีดำก็คือลบแต่ถ้าสีขาวก็คือ เราจะคืนค่ามันให้มัน สีเนื้อเอ่อสีต้นฉบับกลับมาเหมือนเดิมเท่านี้เองเสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับท่านใดคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์และชอบถูกใจก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกผิงด้วยหรือว่าอยากจะให้ผิงสอนเกี่ยวกับอะไรนะคะก็แนะนำมาใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เช่นเดียวกันสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนทำทุกเรื่องให้สนุกและคุณจะไม่หยุดพัฒนาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าและพบกับครูผิง Salinee chot ค่ะ